เลย ก็เลย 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 ตำบักหุ่งอีกแล้วเด้อ ตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย พักแค่ข้าวตำบักหุ่ง กินข้าวก่อน
คลิปบอก
<laughs> คลิปเรียวครับ คลิปเรียว <laughs> คลิปเรียว คลิปเรียว เบิ่ง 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 ฝีมือแมวไซนะฮะ ฝีมือแมวไซนะฮะ อ๋อ แดงว่ะ แดงว่ะ ดู ดู แมวไซเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ อืดว่ะ ได้การแล้วเด้ ได้การแล้ว เอาละ แจ่มแล้วเด้ แจ่มแล้ว ส่ำนี้ละ บ่ต้องอีหยังมากมาย คือพ่อใหญ่จาบอก นี่ เบิ่ง เบิ่ง อุ้ยว่ะ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน เพราะมันหิว เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เป็นจังใด ได้การบ่ครับ เบิ่งเด้อ นี่ ข้าวเหนียวครับ
มันเย็นแล้วใช่ไหม
เย็นแล้วครับผม
น้ำในกระบะมันเย็นหมดแล้ว ก็จะได้แจ้งค้ามารับได้
แกบไก่ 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 อันนี้แกบหมู อันนี้แกบหมู เอามาเด้อ มาเด้อ แซ่บกันครับบัดนี้ โอ้โห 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 เฮ้ย นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว สิลองมันก่อน ลองมันจักคำก่อน นี่ เบิ่ง